ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ฝ่าวิถีเซียนยุทธบทที่ 62 อันดับสุดท้าย แผลนี้ไม่เบาเลย หลินหมิงโคจร เคล็ดวิชาปราณโกลาหล เพื่อกดทับบาดแผลเอาไว้ ทว่าโลหิตก็ยังคงไหลซึมออกมาไม่หยุด แผลยังไม่หยุดเลือด พละกำลังของข้าจะค่อยๆลดลง คงไม่สามารถสู้รบยืดเยื้อได้อีกแล้ว ถ้าอย่างนั้น ดวงตาของหลินหมิงเย็นเยียบขณะจ้องเขม็งไปยังนักสู้ขอบเขตเปลี่ยนเส้นเอ็นระดับต้นและแมงมุมหลังผลึก พวกเจ้าสองตัว ข้าจะเดิมพันด้วยชีวิตเพื่อฆ่าพวกเจ้าให้ได้ ข้าจะใช้กำลังที่เหลืออยู่ทั้งหมดในช่วงเวลาที่เหลือนี้ เพื่อคว้าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและทำคะแนนสุดท้ายให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทวนจงมาหาข้า สิ้นความคิดของหลินหมิง แถวของอาวุธที่เคยเลือนหายไปก่อนหน้านี้ก็พลันปรากฏขึ้นอีกครั้งนะ ทวนเจ้าโลกก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา กลายเป็นทวนเจ้าโลกไปได้ ทวนเจ้าโลกเล่มนี้ถูกตีขึ้นจากเหล็กนิลอันทรงพลัง ทวนเช่นนี้ยอมสละความยืดหยุ่นเพื่อแลกกับพลังทำลายล้างอันมหาศาล ด้ามทวนเจ้าโลกมีความยาว 8 ฟุต ส่วนหัวทวนยาว 8 นิ้ว ตัวด้ามหนาเท่าลำแขน และเนื่องจากมันทำจากเหล็กนิลที่มีน้ำหนักมาก น้ำหนักรวมของทวนเล่มนี้จึงสูงถึง 580 จิน เพียงแค่การกวาดทวนออกไปครั้งเดียว แม้แต่ต้นไม้ใหญ่ก็ยังต้องแหลกละเอียด หลินหมิงมีพละกำลังแขนถึง 3,200 จิน การกวัดแกว่งทวนหนักเล่มนี้จึงนับว่าพอเหมาะพอดีอย่างยิ่ง ทวนดี หลินหมิงหัวเราะลั่นทันทีที่เห็นมัน เขาจิกกุมทวนเจ้าโลกไว้แน่นและกวาดออกเป็นวงกว้าง นักสู้มายาขอบเขตฝึกกายขั้นที่3คน ซึ่งยังไม่ทันตั้งตัวกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป รีบยกกระบี่ขึ้นมาตั้งรับ ทว่าเขากลับถูกแรงปะทะจนลอยกระเด็นกลับหลังไปไกล ย่า หลินหมิงคำรามลั่นรัศมีอันน่าเกรงขามแผ่ซ่านออกมาจากทั่วร่าง พลังอย่างอันท่วมท้นปกคลุมไปทั่วบริเวณ บดบังผืนฟ้าด้วยจิตสังหารอันรุนแรง กลุ่มศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า10คนต่างตกตะลึงกับเสียงคำรามนี้ และถูกข่มขวัญจนไม่กล้าก้าวเท้าไปข้างหน้าอย่างเหนือความคาดหมาย พื้นดินใต้เท้าของหลินหมิงแตกร้าว ขณะที่เขากระแทกเท้าส่งร่างพุ่งทะยานไปข้างหน้าประดุจลำแสง ด้วยกลิ่นอายอันทรงพลังอย่างเหลือเชื่อและทวนเจ้าโลกหนัก 580 จินในมือ เขาแทงทวนเข้าใส่แมงมุมหลังผลึกทันที ฟู แมงมุมหลังผลึกตอบโต้ด้วยการพ่นใยออกมาตรงเข้าที่หน้าอกของหลินหมิงใยแมงมุมนี้สามารถพันธนาการมนุษย์ได้และยังมีความคมกริบ แม้มันจะดูไม่เหมือนลูกศรแต่มันสามารถพุ่งทะลุร่างคนได้ แม้แต่ยอดฝีมือขอบเขตเปลี่ยนเส้นเอ็นก็ยังต้องหลบเลี่ยงยามเผชิญกับใยของแมงมุมตัวนี้ ทว่าเมื่อศัตรูหลบหลีกแมงมุมหลังผลึกก็จะถอยร่นและโจมตีระยะไกลต่อไปเรื่อยๆทว่าหลินหมิงหาได้หลบหลีกไม่ เขาพุ่งเข้าหาใยแมงมุมและตวัดทวนเจ้าโลกเข้าใส่ ใยแมงมุมนั้นเรียวบางและเล็กเพียงใด ปลายทวนก็เป็นเพียงจุดเล็กๆการจะฟันให้โดนใยแมงมุมท่ามกลางความเร็วสูงเช่นนี้ย่อมยากยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขา แม้หลินหมิงจะไม่เคยฝึกวิชาทวนมาก่อน ทว่าเขาใช้เวลาหลายปีคลุกคลีอยู่กับมีดแล่เนื้ออย่างละเอียดอ่อนด้วยดวงตาที่เฉียบคมเขาจึงสะสมประสบการณ์และความแม่นยำมาอย่างมหาศาลด้วยสิ่งนี้เองที่ทำให้เขาเคยเอาชนะวิชาสัจธรรมเก้าวิถีของหวังเยี่ยนเฟิงได้ด้วยเพียงหมัดเปล่า ไม่ว่าจะเป็นหมัดหรือมีดแล่เนื้อเมื่อมีทวนเจ้าโลกหนัก580จินอยู่ในมือสำหรับเขามันก็ไม่ต่างจากการกวัดแกว่งอาวุธอื่นเลย จงขาดสะบั้น หลินหมิงตะโกนก้องทวนเจ้าโลกปะทะเข้ากับใยแมงมุมใยนั้นพุ่งเร็วประดุจลูกศรทว่าน้ำหนักกลับเบาหวิวราวกับปอยสำลีทวนเจ้าโลกหนัก580จินที่พุ่งเข้าปะทะกับใยแมงมุมจึงประดุจอาชากำลังควบตะบึงเข้าชนแมลงวันตัวหนึ่ง ด้วยแรงส่งที่ไม่ลดละแม้แต่น้อยทวนเจ้าโลกแทงทะลุเข้าไปในดวงตาทั้ง8ของแมงมุมหลังผลึกทันที แมงมุมหลังผลึกไม่คาดคิดว่าใยของมันจะถูกสกัดได้ด้วยทวนในวินาทีนั้นร่างของมันจึงเปิดโล่งต่อปลายทวนที่เย็นเยียบและเต็มไปด้วยจิตสังหาร ความเร็วไม่ใช่จุดเด่นของแมงมุมหลังผลึกพลังที่แท้จริงของมันอยู่ที่ลำตัวที่หุ้มด้วยเกราะซึ่งมีความแข็งแกร่งราวกับเสาหินโดยปกติมันจะอาศัยพลังป้องกันอันน่าทึ่งนี้ในการขับไล่ศัตรู ทว่าถึงอย่างนั้นมันจะต้านทานทวนเจ้าโลกหนัก580จินที่รวมเข้ากับพละกำลัง 3,200 จินของหลินหมิงได้อย่างไร ฉึก แมงมุมหลังผลึกไม่มีโอกาสแม้แต่จะส่งเสียงเมื่อสมองของมันถูกทวนของหลินหมิงแทงทะลุไปในพริบตา จีดจีดจีด แมงมุมที่มีขนาดใหญ่เท่ากับวัวตัวย่อมถูกตอกติดอยู่กับพื้นขาทั้ง8ข้างของมันยังคงกระตุกสั่นทวนเพียงเล่มเดียวปลิดชีพศัตรูลงได้ทันที ของเหลวสีเขียวพุ่งกระฉูดออกมาขณะที่หลินหมิงชักทวนออกและพุ่งเข้าหานักสู้ขอบเขตเปลี่ยนเส้นเอ็นคนอื่นๆเพื่อสังหารทิ้ง ทว่าในตอนนั้นเองความรู้สึกบางเบาก็แวบขึ้นมาในห้วงคำหนึ่งราวกับมีอสรพิษร้ายกำลังเตรียมจะจู่โจมเขาจากด้านหลัง เขากระโดดหลบไปด้านข้างและแสงสายฟ้าที่เจิดจ้าก็ฟาดผ่านพื้นดินตรงจุดที่เขาเคยยืนอยู่จนแตกกระจาย วิชาต่อสู้หรือ หลินหมิงรีบหันไปมองทันทีเบื้องหลังของเขาคือร่างมายาของชายในชุดหมวกงอบกำลังถือกระบี่ยาวอยู่ ขอบเขตเปลี่ยนเส้นเอ็นระดับสมบูรณ์ ศัตรูผู้นี้ปรากฏตัวขึ้นหลังจากที่เขาสังหารแมงมุมหลังผลึกไป ไม่เพียงแต่วรยุทธ์จะถึงขั้นเปลี่ยนเส้นเอ็นระดับสมบูรณ์ ทว่ามันยังสามารถใช้วิชาต่อสู้ได้อีกด้วย เมื่อเห็นว่าศัตรูคือนักสู้ระดับเปลี่ยนเส้นเอ็นระดับสมบูรณ์หัวใจของหลินหมิงก็เต็มไปด้วยความทะนงองอาจนี่เป็นครั้งแรกที่เขาจะได้ต่อสู้กับศัตรูที่อยู่จุดสูงสุดของขอบเขตเปลี่ยนเส้นเอ็น หลินหมิงบาดเจ็บไปแล้วไม่ใช่หรือ ทำไมเขายังไม่ออกมาอีก หมอนี่มันอึดเกินไปแล้วธูปปกที่3ไม่ไปครึ่งดอกแล้วนะ หลังจากบาดเจ็บเขายังทนอยู่ได้อีกตั้งครึ่งดอกธูป ตอนนี้บนเวทีเหลืออยู่แค่6คนแล้วคนหน้าสุดที่ออกมาได้อันดับ139ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขายังดันทุรังอยู่ในนั้นได้ต่อ ผู้ชมส่วนใหญ่ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ ลินหมิงบาดเจ็บแล้ว พลังการต่อสู้ของเขาต้องลดลงแน่นอน ต่อให้เขาจะฝืนอยู่ต่อด้วยความดื้อรั้น แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเก็บคะแนนมาได้มากแค่ไหนกันเชียว ขณะที่คนเหล่านั้นคุยกัน คนในแท่นสองคนก็กระแอมออกมา ดูเหมือนจะบาดเจ็บสาหัส พวกเขาไม่สามารถทนได้อีกต่อไป และถูกคัดออกมาจากแท่นพิธี หนึ่งในนั้นคือหลินหมิงอย่างน่าตกใจ ลินหมิงใบหน้าซีดเผือด ลมหายใจทุกห้วงหนักหน่วง โดยรวมแล้วผลงานครั้งนี้ยังไม่ถือว่าสมบูรณ์แบบ มิเช่นนั้นเขาคงขยับอันดับขึ้นไปได้อีกหลายขั้น ทว่าเขาหาสนใจไม่ ในวินาทีสุดท้ายเขาสามารถกวัดแกว่งทวนสังหารศัตรูไปได้มากมาย รวมถึงนักสู้เปลี่ยนเส้นเอ็นระดับต้นอีกสองคองเขาได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลจากการต่อสู้อันดุเดือดนี้ ลินหมิงออกมาสักที ใช้เวลาไป2ดอกธูปครึ่งก็นับว่าไม่เกินจริงนัก ดูถ้าเขาน่าจะเข้าสู่ 150 อันดับแรกได้ โอ๊ตไขกระดูกมังกรทองและโอ๊ตอสรพิษชาติทองคำนี่เป็นยาทิพย์ที่วิเศษจริงๆเจ้าเด็กนี่เมื่อไม่กี่วันก่อนยังพอๆกับหวังเยี่ยนเฟิงอยู่เลยแต่หลังจากกินยาสองอย่างนี้เข้าไปเขาก็มาถึงระดับนี้แล้วเฮ้อถ้าข้าได้กินบ้างก็คงดี ฝูงชนพากันกล่าวหลายคนรู้สึกอิจฉาและยอมรับความสำเร็จของหลินหมิงไม่ได้ในใจ ในตอนนั้นเองศิลาจัดอันดับก็สาดแสงวาบแสงแรกเป็นของคนออกมาพร้อมกับหลินหมิงชื่อของเขาปรากฏอยู่ที่อันดับ 136 เมื่อเห็นผลลัพธ์เด็กหนุ่มผู้นั้นก็ดีใจจนเนื้อเต้นเขาเพิ่งจะอายุ 17 ปีและฝึกยุทธในสำนักยุทธเจ็ดประสานมาได้เพียง 2 ปีครึ่งการได้อันดับนี้ก็นับว่ายอดเยี่ยมแล้ว ทันใดนั้นชื่อของหลินหมิงก็วาบขึ้นและหายไปจากอันดับ 210 เดิมทันทีสายตานับร้อยคู่ต่างจ้องเขม็งไปที่แผ่นศิลาเพื่อรอดูผลการอัปเดต ศิลาจัดอันดับมีทั้งหมด 23 แถวแต่ละแถวมี 10 ชื่อสายตาของคนส่วนใหญ่จับจ้องไปที่แถวที่ 15 ซึ่งเป็นอันดับที่ 140 ถึง 150 เพราะนี่คือจุดที่ชื่อของหลินหมิงน่าจะปรากฏขึ้นมากที่สุด ทว่าในส่วนนั้นของค่ายกลจัดอันดับกลับสงบนิ่งราวกับผิวน้ำไร้ซึ่งการเปลี่ยนแปลงใดๆ เอ๊ะ ยังไม่ทันที่ใครจะได้ตกตะลึงแถวที่ 13 ของศิลาจัดอันดับก็เกิดการสั่นไหวอันดับที่ 125 และ 126 ถูกแยกออกจากกันด้วยพลังที่มองไม่เห็นและแล้วตัวอักษรสองคำว่าหลินหมิงก็ปรากฏขึ้นอย่างน่าประทับใจท่ามกลางชื่อเหล่านั้น หลินหมิงอันดับ 126 สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฝ่าวิถีเซียนยุทธ